ทุกคนทราบไหมคะว่าปัญหาท้องผูกน่ากลัวกว่าที่คุณคิด เพราะจะส่งผลเสียต่างๆต่อสุขภาพร่างกาย หากปล่อยไว้นานอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้แหละค่ะ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของโลก อาการท้องผูกต้องแก้ไขให้ถูกวิธี ดูแลร่างกายให้มีระบบขับถ่ายที่ดี ขอแนะนำตัวช่วยดีๆตัวนี้เลยค่ะ Detox Fos Fiber Drink Detox Fos Fiber Drink มีไฟเบอร์จากผลไม้เป็นพรีไบโอติกหรืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ช่วยปรับระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ มีสารสกัดจากส้มแขก กระบองเพชร พริก บุก ช่วยดูแลรูปร่างและดักจับไขมัน และมีสารสกัดจากธรรมชาติชนิดอื่น ๆ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ทำให้ผิวพรรณสดใสอ่อนกว่าวัย
วิธีทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงฉีกซองเทลงผสมกับน้ำเปล่า คนให้เข้ากัน แล้วดื่มก่อนนอนค่ะ
อืม รสชาติอร่อย ดื่มง่าย หอมกลิ่นเมลอน ปลอดภัย ไม่มียาถ่าย ไม่มีปวดบิดท้อง เพียงเท่านี้แหละค่ะ รับรองเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาจะช่วยให้ระบบขับถ่ายดี หมดปัญหาท้องผูก และยังช่วยให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ Fos Fiber Drink ดูแลร่างกายจากภายในเพิ่มความมั่นใจสู่ภายนอก
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ Shoplikeshare หากคุณกำลังมองหาดีท็อกดีๆ อย่าลืม Fos Fiber Drink นะคะ